นกยูงแดนสวง ถ้ำหลวงงดงาม ลือนามหอมกระเทียม ลำไยรสเยี่ยม พระเจ้าเสลี่ยมหวานเลิศล้ำ น้ำตกงามแท้ แคหลวงงามตา บูชาพระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพระบาทสามยอด อำเภอบ้านโฮ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดลำพูน ห่างจากจังหวัดลำพูนประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์หก ทิศเหนือติดกับอำเภอเวียงหนองล่องและอำเภอป่าซาง ทิศใต้ติดกับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนและอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอแม่ทาและอำเภอป่าซาง ทิศตะวันตกติดกับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอบ้านโฮ่งมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไร่ โดยมีลักษณะเป็นที่ราบสลับกับภูเขาและป่าไม้ โดยมีพื้นที่ราบเชิงเขาและที่ราบลุ่มริมแม่น้ำประมาณ สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า เป็นพื้นที่ภูเขาและป่าไม้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า และมีแม่น้ำสำคัญสองสายคือแม่น้ำลีและแม่น้ำปิง อำเภอบ้านโฮ่งแบ่งการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล หกสิบสอง หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลป่าพลู ตำบลบ้านโฮ่ง ตำบลเหล่ายาว ตำบลหนองปลาสวาย และตำบลสีเตี้ย มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หก แห่ง ประกอบด้วย เทศบาลตำบล สอง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สี่ แห่ง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ลำไยจำนวน สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ มะม่วงจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ หอมแดงจำนวน สามพันสี่ร้อยหกสิบหก ไร่ ข้าวจำนวน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไร่ และกระเทียมจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ มีการเลี้ยงโคนม ไก่ไข่ สุกร และฟาร์มม้าขาวทั้งนี้อำเภอบ้านโฮ่ง นอกจากเป็นแหล่งผลิตสินค้าการเกษตรแล้ว ยังเป็นแหล่งรวบรวมและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ลำไย มะม่วง หอมแดง เพื่อจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งมีการทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ฟลูออไรด์และโรงโม่หิน โดยประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท อำเภอบ้านโฮ่งมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติประกอบด้วย เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าบ้านโฮ่ง เป็นแหล่งอนุรักษ์นกยูงไทย ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายภาพนกยูงได้อย่างใกล้ชิด และสวยที่สุดของประเทศ โดยอำเภอบ้านโฮ่งได้นำรูปนกยูงมาเป็นสัญลักษณ์ประจำอำเภอบ้านโฮ่ง บ้านป่าแป๋ เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้เป็นอย่างดี เป็นแหล่งผลิตกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่มีลักษณะประจำถิ่น สามารถเดินทางต่อไปยังดอยช้าง ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดของจังหวัดลำพูน ทั้งนี้ยังมีถ้ำหลวงผาเวียง และน้ำตกวังหลวงที่มีความงดงาม ในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุมชน อำเภอบ้านโฮ่งมีความโดดเด่นในการแปรรูปอาหาร หัตถกรรม การดูแลสุขภาพด้วยวิถีไทย โดยมีผลิตภัณฑ์ที่สำคัญเช่น การทำเค้กลำไย เค้กหอมแดง มะม่วงอบแห้ง ผ้าทอกะเหรี่ยง ผ้าทอตีนจก ผลิตภัณฑ์สมุนไพรชัยศิครินทร์ การนวดตอกเส้น การนวดแผนไทย ผลิตภัณฑ์เห็ดถั่งเช่า และอาหารที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านโฮ่ง คือ ลาบไก่บ้านโฮ่ง หอศิลป์ร้อยปีอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นอาคารที่ว่าการอำเภอหลังเก่า ทำด้วยไม้สักทั้งหลัง ที่มีความสวยงามโดดเด่น ปัจจุบันชาวบ้านได้ร่วมกันจัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตชุมชน และเป็นลานกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ วิสัยทัศน์อำเภอบ้านโฮ่ง เมืองน่าอยู่ สังคมคุณธรรม นำชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยเน้นการพัฒนาการเกษตร ให้สามารถผลิตสินค้าการเกษตรที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และยั่งยืน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มวัย ให้มีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เชิงเกษตร เชิงนิเวศ เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชน และตอบสนองต่อนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของรัฐบาล สอดคล้องกับวิสัยทัศน์จังหวัดลำพูนเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียง